สวัสดีเพื่อนๆทางบ้านนะคะ วันนี้เราก็มารีวิวเคสฉีดฟิลเลอร์บริเวณใต้ตากันนะคะ ในเคสนี้นะคะ เราฉีดใต้ตานะคะ เติมเต็มบริเวณใต้ตาทำให้อาการถุงใต้ตาเนี่ยข้างเนี้ยยังไม่ได้ฉีด จะเห็นว่าถุงใต้ตาเนี่ยใหญ่เลยแล้วก็หน้าห้อย ร่องแก้มดูลึก หน้าฝั่งนี้หลังจากที่เราฉีดเสร็จแล้วนะคะ เราใช้ฟิลเลอร์เนี่ยข้างละ หนึ่งซีซีนะคะสำหรับ Juvederm Volbella ค่ะ เราฉีดเพื่อยกพวงแก้มด้วยจัดองศาของแก้มของหน้าใหม่นะคะทำให้หน้าเนี่ยยกขึ้น ร่องแก้มเนี่ยดูตื้นขึ้นด้วย หน้าดูยกขึ้น ใต้ตาเต็มขึ้น เห็นไหมคะ แล้วก็ถุงใต้ตาดูดีขึ้น เมื่อเทียบกับข้างที่เรายังไม่ได้ทำ คนไข้เห็นกระจกแล้วเป็นยังไงบ้างคะ บอกเพื่อนๆทางบ้านได้เลยนะคะ
ชอบมากค่ะ คุณหมอนุ่นเก่งมากเลยค่ะ
ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็เข้ามาปรึกษาเราได้นะคะสำหรับการรักษาพื้นที่บริเวณใต้ตาที่โบลึกนะคะ แล้วก็เรามีราคาโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งซีซี เนี่ย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจเข้ามาเป็นเคสรีวิวเนี่ย เราก็จะมีของแถมเป็นฉีดบำรุงพื้นที่ใต้ตาให้อีกนะคะ เป็นตัว Eye Contour นะคะ ซึ่งจะช่วยรักษารอยดำแล้วก็บำรุงผิวทำให้ถุงตาดีขึ้น รอยดำช้ำใต้ตาดีขึ้น แถมให้ฟรีสำหรับคนไข้รีวิวด้วยนะคะ ก็ฝากรีวิวสวยๆ รีวิวคนไข้จริงที่อทิตาคลินิกนะคะ แล้วก็ดูรางวัลการันตีของเราก่อนได้ นี่เลยนะคะ รางวัลการันตีมากมายนะคะ ก็ฝากรีวิวที่อทิตาคลินิกนะคะ ผลิตภัณฑ์ของแท้ของจริงทั้งหมดนะคะ แล้วก็ดูคนไข้อีกรอบนึงก่อนที่จะลากันไปนะคะ เดี๋ยวจะไปฉีดอีกข้างหนึ่งก่อนกลับบ้าน เห็นไหมคะว่าข้างนี้ทำแล้วนะคะ ข้างนี้ยังไม่ทำ จะเห็นว่าถุงใต้ตาข้างนี้ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็หน้าดูตกร่องแก้มดูลึกด้วยนะคะสำหรับข้างที่เราทำไปแล้วเนี่ยจะดูเติมเต็มขึ้นนะคะร่องแก้มตื้นหน้าดูยกขึ้นด้วยนะคะ ก็ฝากรีวิวสวยๆของอทิตาคลินิกนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ